สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับร้านค้าที่ใช้แอปถุงเงินกันนะครับ มาคราวนี้เอ่อเรามีช่องทางในการรับเงินกันได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ มาจากทั้ง คนละครึ่ง กับเราชนะนะครับ ก็วันนี้ มาตามปัญหาเดิมก็คือ กล้อง ของเครื่องที่เป็นกล้องเก่าๆ กล้องที่มีความละเอียดไม่มาก ไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ของร้านเราได้ พ่อค้าแม่ค้าอยากขาย ลูกค้าก็อยากซื้อ แต่มันสแกนไม่ได้ เคยทำคลิปไปแล้วในการที่จะทำให้ คิว อาร์ Code มันใหญ่ขึ้นนะครับ คราวนี้มันมีตัวอัปเดตขึ้นมาใหม่ของแอปถุงเงิน ทำให้ไม่สามารถจับภาพหน้าจอได้ เมื่อไม่สามารถจับภาพหน้าจอได้แล้วก็ขยาย คิว อาร์ Code ไม่ได้ แก้ปัญหาง่ายๆเลยนะครับ ของเราก็แค่ ถ่าย จากมือถือ เข้ามือถืออีกเครื่องนึง วิธีนี้ร้านค้าต้องมีมือถือสองเครื่องนะครับ เมื่อถ่ายได้ปุ๊บก็ค่อยเอาไปขยายให้ลูกค้าใช้แอปเป๋าตังมาสแกนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ คราวนี้ลองเข้าคนละครึ่งก็ได้หรือเข้าเราชนะก็ได้นะครับ อย่างนี้พอได้ คิว อาร์ ปุ๊บ เราก็กดถ่ายภาพ กดถ่ายภาพเลยนะครับ เมื่อกดถ่ายภาพได้ปุ๊บ ไปที่อัลบั้มรูปแล้วก็ ให้ลูกค้าเราสแกนได้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เข้าไปที่อัลบั้มภาพนะครับ แล้วก็ไปยังโฟลเดอร์หรืออัลบั้มที่เราเซฟ รูปภาพหน้าจอนี้ไว้เข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าไปพอได้รูปภาพปุ๊บก็ จัดการ ขยายครับผม ขยายอ้าวสแกน ซื้อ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 เฮงเฮงรวยรวยนะครับ ลูกค้าและแม่ค้าทั้งหลาย
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ